สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องPLOYPASค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมาแต่งหน้าสำหรับเฟชชี่นะคะเฟชชี่วัยใสนะคะ เป็น feel แบบมือใหม่หัดแต่งหน้ากำลังแบบว่าเข้ามหาลัยปีหนึ่งแต่งง่ายๆนะคะ ใช้อะไรที่แบบงบไม่สูงมากนะคะไปเริ่มกันเลยค่ะทุกคนเพิ่งล้างหน้ามาใหม่ๆเลยค่ะยังไม่ได้ทาครีมเลยแล้วก็จะมาลงแบบพวกสกินแคร์ให้ดูด้วยนะคะ มาตัวแรกนะคะจะใช้เป็นคิวส์นะคะ ตัวนี้เป็นโทนเนอร์นะคะดอกคาเลนดูล่า กลิ่นเป็น feel แบบใบชา ก็เช็ดหน้าเลย เพิ่งจะเคยใช้ครั้งแรกนะคะทุกคน แต่ชอบมาก รู้สึกหน้าดีมาก ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่า แต่ว่า <laughs> รู้สึกได้ว่าแบบ เลิศมาก ต่อมานะคะ It Bye Bye นะคะทุกคน อันนี้เป็นตัวเซรั่มนะคะ Dark Spot ก็ใครที่แบบว่าจุดด่างดำเยอะอะไรเงี้ยค่ะ ก็ใช้ตัวนี้ได้นะคะ จะทำให้รอยด่างดำอ่ะ มันจางลงนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นขวดที่2แล้ว ลง moisture นะคะ อันนี้ของ CeraVe นะจ๊ะเขาเป็นคนหน้าแห้งนะคะทุกคน มันไหมมันนะ แต่ว่าก็สู้ช่วงที่มันแห้งไม่ได้ แล้วก็กันแดด Clear Nose นะคะทุกคน อันนี้ก็เลิศเหมือนกัน ช่วงที่เขาแบบเป็นเฟชชี่ใหม่ๆเนาะ เข้าปีหนึ่งแรกๆเลยก็คือแต่งหน้าด้วย BB ที่มันแบบไม่มีสีให้เลือกอะทุกคน ก็คือเราก็ลงไปอย่างนั้นน่ะ แล้วก็ไม่ได้กบพวกรอยดำไม่ได้กบปานเลยนะแต่ก่อนหน้าเขียวมากทุกคน แบบกลับไปดูรูปหน้าเขียวคิ้วเข้มอะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูเลยนะคะทุกคน แต่ตอนนั้นคิดว่าตัวเองสวยมากไง คิ้วโค้งคิ้วเข้มเป็นแบบแท่งอยู่ ใช้ tone up ของ 4U2 นะคะ สีเหลืองนะคะ คือแต่ก่อนอะเขาอะแต่งหน้าไม่เป็นเลยค่ะทุกคน แต่ชอบแต่งหน้ามากนะ แต่ว่าแต่งจะไม่ค่อยเป็นค่ะ ก็งูๆปลาๆไป แล้วเราเรียนแบบว่าการโรงแรมและการท่องเที่ยวเนาะ เราก็ต้องแบบแต่งหน้าด้วย เพราะเราใส่สูทจะให้แบบใส่สูทหน้าสดมันก็ไม่ได้ แล้วแต่ก่อนเราเป็นคนที่ขี้อายมากค่ะทุกคน ด้วยความที่เรามีปานเนาะ เราก็จะแบบไม่อยากให้ใครเห็นปาน แต่ถามว่าคนเห็นไหมก็เห็นแหละ เพราะว่าเราไม่ได้แต่งหน้าแบบปิดได้ขนาดนั้น ก็ฝึกมาเรื่อยๆนะคะ ฝึกจนแบบว่าจนมาเล่น TikTok ตอนปี3ปี4เองค่ะทุกคน เพิ่งมาเล่นอ่ะในช่วงแบบปี1ปี2หน้าเรายังเขียวอยู่เลยนะ แล้วก็ Primer Into It นะคะ แต่เราเป็นคนที่ชอบแต่งหน้าตรงไหนรู้ป่ะคือไม่อยากให้ใครเห็นหน้าสดเลยทุกคน ตั้งแต่เรียนมหาลัยมานะ ไม่เคยหน้าสดไปมอเลยค่ะ เพิ่งมาเริ่มเห็นตอนที่เราเล่น TikTok แค่นั้นเลยค่ะ แต่ก่อนแค่แบบว่าเราอยู่ในหอใช่ป่ะ เราพักหอพักอย่างเงี้ย เวลาลงมาซักผ้าข้างล่างหอ แต่ว่ามันยังไม่ได้ออกไปในโซนของนอกหอนะ คืออยู่ชั้น1ชั้นล่างสุดอะไรเงี้ย ยังไม่ได้อาบน้ำทุกคน แต่ว่าลงแป้งลงลิปทาปากนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ก็คือห้ามใครเห็นหน้าสด ไม่ว่าจะเป็นที่มหาลัยหรือว่าที่หอหรือว่าในซอยของหอพักอะไรเงี้ย แล้วข้าวร้านข้าวก็คืออยู่ข้างหน้าหอพักใช่ปะเปิดประตูไปก็คือเป็นร้านข้าวแล้วอะก็คือต้องแต่งหน้านิดนึง คือนิดนึงก็ขอแต่งหน่อย ไม่รู้ว่าตอนนั้นเป็นอะไรอะตอนนั้นไม่มีความมั่นใจเลยค่ะทุกคน ความมั่นใจเราเป็นศูนย์ ถามว่าเราชมตัวเองบ่อยไหมก็ชมบ่อย แต่ว่าเราก็ไม่ได้แบบว่ามั่นใจมากขนาดถึงตอนนี้ไง <laughs> ตอนนี้ก็คือมั่นเวอร์ ลิปส้ม Pink Fat นะคะ อันนี้เบอร์ O02 นะคะทุกคน โอ้แล้วช่วงมหาลัยก็เป็นช่วงที่แบบคนจีบน้อยมาก น้อยแบบน้อยมากถึงมากที่สุด แล้วก็แอบคิดว่าแบบเฮ้ยฉันไม่สวยหรอฉันเป็นยังไงอ่ะ มันเศร้านะทุกคน ชีวิตมหาลัยช่างเหี่ยวเฉา สุดๆเราเล่น TikTok ใช่ไหมช่วงปี3มั้งคะช่วงปี3ก็คือคนเม้นให้แบบแนะนำวิธีการแต่งหน้าเยอะมากค่ะทุกคนเพราะว่าตอนที่เราเล่นนะเราเป็นไวรัลในช่วงคลิปที่2ที่ลงเลยแบบคนดูแบบหลายแสนมากๆน่าจะ 8-9 แสนได้เลยค่ะช่วงนั้นน่ะแล้วคนก็แบบแนะนำว่าเฮ้ยต้องลงลิปส้มนะคะหน้าสวยมากเลยอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้ใช่ปะพลังบวกเยอะมากค่ะทุกคนตอนที่เล่น TikTok ตอนแรกๆเลยแล้วเขาก็แนะนำเราก็เลยลองเอาไปปรับใช้ในอีกคลิปนึงลองแบบว่าเอ้ยทำคลิปซิลองลงลิปส้มซิอะไรอย่างเงี้ยช่วงแรกๆคือหน้าส้มมากนะคะทุกคนกลายเป็นว่ามันกลบลิปส้มไม่มิดอะมันกลายเป็นว่าหน้าส้มไปหมดเลยแต่ก่อนช่วงแรกๆค่ะแล้วก็ฝึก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 มาเรื่อยๆจนเป็นอย่างที่เห็นในปัจจุบันปีแรกที่เล่นนะแต่งหน้าสวยมากกรีดตาเก่งมากแต่ช่วงหลังๆอะเหมือนมือตกอะทุกคนเรารู้สึกว่าเราแต่งหน้าไม่สวยเท่าแต่ก่อนนะรู้สึกว่าตัวนี้กรีดตาไม่สวยกรีดตามือไม่นิ่งกรีดตาแล้วแบบเละเทะตุ้มเป๊ะไปหมดเลยคอนซีลเลอร์นะคะทุกคนอันนี้ของเอรีนอนะคะเบอร์1ลงคู่กับแปรงเลยไปมหาลัยนะคะเราก็ต้องแบบว่าสดใสสดใสไงเฮ้ยสาวน้อยวัยทีนกำลังก้าวเข้าสู่สังคมที่แตกต่างจากเดิมมากๆแต่เอาจริงทุกคนสังคมเปลี่ยนจริงๆเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตไปแบบเยอะมากๆนะคะเป็นสังคมใหม่ๆที่แบบก็สนุกดีเป็นชีวิตที่แบบดิ้นรนดีค่ะ <laughs> ถ้าเธอไม่มีเงินเธอก็ลำบากอะเป็น feel นั้นนะแต่ก่อนจนมากนะทุกคนเคยกินแบบซอสมะเขือเทศแบบซองอะประทังชีวิต <laughs> เศร้าแต่จริงๆอะทุกคนตอนนั้นนะคือแบบไม่มีเงินในบัญชีสักบาทเดียวอะไม่มีอะไรกินเลยมีแค่ซอสมะเขือเทศซองที่แบบขอเพื่อนมาตอนเพื่อนไปกินเลี้ยงกระเสกอะกินพวก KFC กันใช่ไหมเขาให้ซอสมาเยอะเพราะเราสั่งกันเยอะเนาะแล้วก็กินอะกินแบบ แกะฉีกกินอะทุกคนกินทีละซองทีละซองซองเล็กๆอะอร่อยมากนะทุกคนท้องเหมือนได้รับอาหารนะมันก็จะสงบลงอะถ้ายังไม่ได้กินมันก็จะแบบคลื่นคลื่นคลื่นแบบท้องสั่นสุดๆนั่นแหละทุกคนลำบากอยู่นะแล้วก็ใช้เป็นรองพื้นซองนามินะคะอันนี้ก็เป็นครีมซองเซเว่นเนาะราคาสบายกระเป๋าเวอร์แล้วช่วงเรียนมหาลัยอะค่ะก็ทำงานด้วยนะคะทำงานบ้างไม่ทำบ้างช่วงไหนที่เงินหมดก็จะไปทำงาน <laughs> ช่วงไหนที่เพียงพอแบบว่ามีเงินในที่นี้ก็คือแบบมี1,000อะไรอย่างเงี้ยก็คือจะหยุดพักนะคะแต่ก่อนทำงานเยอะมากทุกคนเราเป็นทั้งแบบพนักงานขายว่าในพวกห้างอะไรอย่างเงี้ยขายชุดว่ายน้ำเคยไปแจกใบปลิวเดินตามหมู่บ้านอะหย่อนในตู้ไปรษณีย์ของแต่ละบ้านแล้วก็ตามปั๊มน้ำมันนะคะแล้วก็ยืนตามทางด่วนยืนข้างๆตู้ค่ะพอคนเปิดประตูมาจ่ายเงินใช่ป่ะแล้วก็ยื่นไปใบปลิวให้เขาแล้วก็มีเป็นแจกโอวัลติน ไอช่วงนั้นเป็นโอวัลตินที่แบบว่าเหมือนเขามีผลิตภัณฑ์ใหม่ของโอวัลตินมั้ง แล้วก็แจกนะคะแจกตรงทางด่วนจะไปชลบุรีทุกคนรถบรรทุกก็จะเยอะมากๆค่ะร้อนมากค่ะตรงปั๊มกับทางด่วนร้อนมากแต่ก็นั่นแหละทุกคนงานคือเงินมันได้วันละ500แน่บางทีเขาก็จ่ายเหมาแบบทำ 2-3 วันได้ดี 1,500 1,000อะไรอย่างเงี้ย ก็สนุกดีค่ะ แต่ก็เหนื่อย <laughs> ก็เหนื่อยก็ไปเป็นเด็กเสิร์ฟบ้างอะไรบ้างนะคะ ที่แต่ตามร้านอาหารร้านอะไรนะเคยทำร้านอะไรนะร้านเพลินมั้งชื่อเพลินปะ ไม่แน่ใจตรงดอนเมืองชื่อร้านอะไรทุกอย่าง จากนั้นนะคะ แป้งฝุ่นนะคะจาก 4U2 ค่ะ นี่ก็ลงไปเลยปุ๊บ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  bronzer นะคะ อันนี้ของ 4U2 ค่ะ สีมันอ่อนๆดีค่ะทุกคนเหมาะกับ Freshy ใสๆแบบเรา จุ้ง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 แล้วลูกสีเลย วนเลยค่ะ สันกรามนะคะ ใต้โหนกแก้ม เราจะมาในเรื่องของการแต่งหน้าละทุกคน พักเรื่องมหาลัยไปก่อน <laughs> เรื่องมันเยอะมากค่ะทุกคนมันหลากหลายเรื่องราวนะคะทำให้นอนไม่หลับ เขาอะไม่ได้เรียนแต่งหน้านะคะทุกคน แต่ว่าเขาใช้วิธีการจำเอาใน YouTube แต่ก่อนช่องที่ชอบดูก็จะมีพี่ไอตา พี่อาชิ พี่ฟ้าสาลิกา จริงๆมีอีกแต่ว่าเราเป็นคนที่ดูแต่ว่าไม่ค่อยจำชื่อ แล้วก็พอมาจนแบบปัจจุบันอะแล้วก็จำไม่ได้แล้วว่าเราดูช่องไหนไปบ้างอะไรเงี้ย แล้วก็นึกไม่ออกอะพยายามนึกแล้วนึกไม่ออก เพราะดูเยอะมากค่ะทุกคนดูหมดอะ beauty blogger แต่ก่อนอะที่เป็นยูทูบเบอร์ดูหมด ดูบ่อยมาก แล้วก็ฝึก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 เอานะคะ ฝึกเอาเอง contour จมูกนะคะ เอาให้จมูกแบบ เล็กๆ ไม่ต้องเล็กมากนะ เอาแบบจางๆพอค่ะทุกคน เดี๋ยวมันจะดูแบบโป๊ะเกิน นี่ palette ตานะคะ เดี๋ยวใช้ของเมลินดาค่ะ ก็จะลงเป็นสีอันนี้ก่อนนะคะ สีที่แบบดูอ่อนที่สุดเลยนะคะทุกคน ทั่วเปลือกตาเลย Freshy ใสๆ ลงแบบเบาๆนะคะ ให้ตาดูแบบสว่างขึ้น เลือกสีที่เข้ากับสีผิวตัวเองนะคะทุกคน ที่แบบว่ามันจะไม่กลืนมากเกินหรือโดดมากเกิน ให้มีความแบบเป็น everyday look เหมือนแบบว่าเฮ้ยตื่นมาหน้าสวยเลยเงี้ย เป็น feel นั้นข้างล่างก็ใช้แป้งเดิม ให้มันฟุ้งๆ ไม่ต้องแบบให้มันเล็กมาก เอาให้มันฟุ้งใหญ่ๆบริเวณตา ตาก็ดูแบบว่าโตขึ้นนี่ไง แล้วก็ใช้เป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ นี่สีน้ำตาลปะเนี่ย น้ำตาลกำๆแดงอะทุกคน เอามาลงบริเวณชิดโคนขนตานะคะ ตรงหางตา ชิดโคนแล้วก็แบบให้ตีฟุ้งขึ้นบน แล้วก็ใช้ shimmer นะคะ สีขาว มาลงแบบวิงวิง หัวตานิดนึง แล้วก็ลงด้านล่างเพื่อเป็น feel แบบ dolly eye หัวตาหน่อยนึง ตาก็คือแบบ feel นี้เลยค่ะทุกคน เอาแค่นี้พอ มันจะดูแบบ หวานอายไลเนอร์นะคะของเดจาวูสีน้ำตาลค่ะ เอาแค่หางตาพอนะคะ ลาก นี่ ลากขึ้นไปงี้ นี่ แค่นี้เลยค่ะทุกคน เอาแบบเบาๆ เราเป็นแบบว่าปีหนึ่งไง ปีสี่ค่อยว่ากัน นี่ก็คือ feel นี้เลย เราสร้างภาพลักษณ์ให้แบบว่าเป็นสาวน้อยแบบไม่สู้คนหวานหวานเรียบร้อยผ้าพับไว้นะคะ แต่จริงๆแล้ว เราก็สู้อยู่นะอุ้ยอันนี้ของเบาอีกนะคะ ใช้สีน้ำตาลนะคะ มาทำเป็น dolly eye ค่ะ สมัยนี้ก็คือ ขาดไม่ได้เลย dolly eye อะแม่ นี่ แต่ว่าขอเติมนิดนึงให้มันแบบฟุ้งๆนะคะได้ดูไม่นี่มาก ได้ปัดแก้มให้หวานเข้าไว้ค่ะทุกคน M05 จาก 4U2 ปุ๊บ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  ก๊อกก๊อก หน้าแก้มไปเลยหวานหวานเราเป็นคนหวาน ปีหนึ่งแน่นะวิคิ้วนะคะอันนี้ของโซชิกนะคะของนามินะทุกคนอันนี้เลิศมากจริงแม่เพราะว่า อันเนี้ยคือเป็นดินสอใช่ปะแต่ถ้าทุกคนอะเปิดตรงเนี้ยก็จะเป็นแปรง แต่ว่าถ้าทุกคนหมุนตรงเนี้ย มันจะเป็นที่ปัดคิ้วที่งัดคิ้วตั้งทุกคนมันเลิศมากมาเขียนให้ดูเลยนะคะอันนี้เขียนหางก่อนนะคะ แล้วก็ถมหาง นี่ มาเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วก็ดึงออกมาเพื่อปัดคิ้ว เขาจะไม่เขียนมาถึงหัวเลยนะคะเพราะว่าเวลาปัดอะคือตัวบริเวณปลายที่เราถมไว้อะมันก็จะมาขึ้นที่หัวคิ้วอยู่แล้วอะ แล้วเขาว่าลืมปัดก่อนที่จะเขียนด้วยนะคะก็จะมีพวกเศษรองพื้นเศษแป้งอะไรเงี้ยติดตาม แปรงเขียนคิ้วมาด้วยนะ อันนี้แหละชอบมาก ที่งัดคิ้วตั้งเนี่ยมางัดให้ดูเลย ดูดิ ซึ่งปะ ซึ่งมากนะทุกคนอย่างกับเจ้าสาวปะเนี่ย คิ้วตั้งแบบเจ้าสาวเลย สวยเลิศเชิดไปเลยแม่ ได้ขนตานะคะของ Gino McClay นะดัดไปเลย โอ้ว่าจะเล่าเรื่องอะก็ลืมไปแล้วว่าจะเล่าเรื่องอะไร ใครอยากฟังเรื่องอะไรก็เม้นมานะคะเผื่อไปเล่าเอาคลิปหน้าเผื่อแบบว่าอยากให้แบบเฮ้ยพี่เขาแต่งหน้าเมามอยหน่อยอะไรเงี้ยคือกลัวไงทุกคนกลัวแบบว่าคลิปมันจะแบบครึ่งชั่วโมงเนี่ยคนตัดเหนื่อยเลย ครึ่งชั่วโมงยังแต่งหน้าไม่เสร็จอย่างเงี้ยมัวแต่แบบเมามอยหอยสังเวอร์มาสคาร่านะคะเดี๋ยวใช้เป็นนี้เลย Maybelline นะคะ ขนตางอนเด้งสุดๆดู ทาปากนะคะของ 4U2 นะคะอันนี้เบอร์07ค่ะเป็นเซรั่ม Tint Oil สวยมากจริงทุกคนกลบสีปากคล้ำได้แบบ จังหนับวิสับไหนอะ กลบมิดเลยfeel นั้น สวยมากเลย เห็นบ้าเงาวับวับวับเลยใช้เบอร์06นะคะในการลงด้านในค่ะ มันเป็นคิ้วสุดๆดูดิ ไฮไลท์นะคะเราก็จะใช้ palette ของเมลินดาตัวเดิมนะคะสีที่เราใช้ในการลงหัวตานั่นแหละทุกคนเอามาลง จมูก สันจมูกโอ้โหพุ่งสุดๆอยู่นะตรงนี้ ตรงนี้ ทุกคนเราไปทำผมนะคะแล้วก็ไปเปลี่ยนชุดเป็นเฟชชี่ไว้ใส่กันค่ะ เรียบร้อยค่ะทุกคนลุค Freshy วัยใสนะคะสำหรับน้องๆที่แบบกำลังจะขึ้นมหาลัยนะคะ อันนี้ก็น่าจะง่ายอยู่นะทุกคนก็เป็น feel แบบเบาๆนะคะ แบบว่าไม่ได้หนักมาก นี่แบบถือว่าน้อยมากนะคะเราสามารถเอานี้เป็น everyday look ได้เลยนะทุกคน ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดูจนจบคลิปจนถึงตอนนี้เลยนะคะ ทุกคนใครที่เข้ามานะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามกันไว้นะคะ กดแจ้งเตือนกระดิ่งกิ้งกิ้งได้เลยนะคะ ทุกคนคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนะคะ ก็อย่าลืมติดตามกันไว้นะคะ ทุกคนหรือว่าใครอยากได้ลุคไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้เลย แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคนบ๊ายบาย